ชมาทยมศึกษาพิธีหนึ่งทัพหกมานำเสนอเล่าประวัติและความเป็นมาของพิธีตะพันเมืองและครงราชสีามาให้ชมพอมพร้อมกันเลยค่ะห้องกําเนิดอริยธรรมที่รวบรวมหลักฐานอริยธรรมการตั้งลกล่าในดินแดนที่ลาดสูงโคราชในยุคก,กัมประวัติศาสตร์ ห้องเทลวดีที่มีส่วนจัดแสดงสะท้อนถึงชุมชนโบราณที่มาตั้งหลักปักฐานที่เมืองรีมาตั้งแต่รัวราทษที่12ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่อิทธิพลของศาสนาพุทธพาณได้แพร่ขยายยังพื้นที่แห่งนี้ห้องลบุรีเป็นช่วงเวลาที่วัฒนธรรมของแพร่อิทธิพลยังภาคยิสานโดยเฉพาะในจังหวัดนครชสมาที่สะท้อนอยู่ในจักดปรสาทหินหลายแห่ง ห้องอยุธยาห้องอยุธยาเป็นยุคข,ของการก่อตั้งเมืองนคลลรรัตสีมาซึ่งในเวลานั้นโคราชมีฐานะเป็นเมืองชั้นโทเป็นหัวเมืองฟ้องกันการลุกลานของคลอมลาวนวนห้องรัตนโกสินทร์สะท้อนความเป็นอยู่ของชาวโคราชในช่วงยุครัตนโกสิทป์ตอนตอน้นซึ่งในเวลาดังกล่าวได้เกิดวีรกรรมของคุณหญิงโมณนะทุ่งสำริด มหานครแห่งอีสานเป็นยุคที่โคราชเปลี่ยนแปลงในรัชสมัยรัชกาลที่หแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ที่โคราชจัดเป็นเมืองมณฑลเทศาพิบาลเมืองยุคสัตว์ทางการทหารและเป็นยุคที่สผสมผสานกลมกืนกับอัฒนธรรมชาวกรุงเทพ ห้องของดีโคราชห้องนี้จะ,สะแสดงของดีโคราชไว้ทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นมวยโคราชแมวโคราชเป็นต้น w h a t d f a o r i e Zone in the museum Alive b e a c a t Zone and Music Easy I l i k e โคราชแค z โซน I like the Lopburi zone because I can see my stone Castle. I like the room the sharpest of Isan. I like passion because little we collect light. I like the room of the Lopoli light because beautiful. I like the room of the blueberry wood by amazing. I like the b u b e r r y star room because they are antique. I like the Ayutthaya zone because I like a uh, point and s e o r t Oh, fashion. What you r favorite thing in the museum? I like hold the cast. I like นครราชสีมา cast the most. ลบบุรีสไตล์ I like the l o b u r i zone because I can see พิม t ยต stone castle. I like l l a าช cat I like passion because little w e r s collect o light I like ไพ e It is so beautiful so because it is so facet What now like this you can I lie in because I'm hurting. Boom has the Get nowhere and take potions. Code is story of Koran. I gain knowledge of the ancient. I lose. นูติงเซอร์และคอลเลจไอเกตนอดคิตเตอรีเอลแลนเดอร์บาเฮตติอะโคลด์ไอกินเอเน่อ่ะบาวนกีอ่ะดิ Do you like this pants? I like it because it has tie. like novel Yes, because I like the old session stop I like to see history. I like in the cave I have knowledge I like graphic story page I like because never sing in museum I like the card. I can find they didn't intact. birth. I like the room. -Li they can I, I can see inside temple. What would you see in the museum? I want to see Thai houses. I want to see bones. I want to see goods. โคลาสตับ I want to see X T I want to see N T C N T say c a r s think i n Turbo s Ayutthaya a y T Lines Ting h u Ting Never Seen in Museum จะ give with the words they were in คร I was to see the room Fu ูคอ mu คอถึงหนี่หลายเต้าเสหรือชื่อการเชียหรือเหอชางกเจรธต่อผู้กกรชห 我喜欢这里，因为我看到古董。一起欢你去的地方的氛围吗？我喜欢这里的地方因 a 很美。你呢？我不喜欢它，因为它很热。